เดี๋ยวจะหมดกระปุกแล้วนะเนี่ยนี่จะเอาให้ตายเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยตาย
ถ้าไม่ตายไม่ใช่อีดอก
นี่มันไม่ใช่ตำมะละกอนะมันตำพริกแล้วนะพี่มาเดียวเนี่ย เดี๋ยวโอ้โห คนแถวนี้เขากินแบบนี้กันเลยเหรอผมว่าผมตายคาร้านแน่เลยเนี่ยดูดิโอ้ยไป พอดีวันนี้มาเที่ยวแถวอยุธยานะฮะทีมงานบอกอยากกินยำก็เลยถามคนแถวๆนี้นะครับว่าอยุธยาร้านยำอะไรเด็ดนะครับก็เลยมีคนแนะนำมานะครับร้านนี้ฮะชื่อยำอีดอกอุ้ยชื่ออาจจะดูรุนแรงไม่รู้ยำรุนแรงหรือเปล่าเดี๋ยวไปชิมกันดีกว่านะครับร้านจะอยู่ในหมู่บ้านสินทิวาธานีนะฮะอำเภอบางปะอินจังหวัดอยุธยานะฮะอยู่ติดกับบิ๊กซีมินิเลยนะครับข้างๆเลยนะครับนี่ฮะ ยำอีดอกครับผม เจ้าของร้านชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อมะเดี่ยวค่ะ
มะเดียวโอ้โหชื่อน่ารักจังเลยทำไมต้องอีดอกด้วยอะ
คำว่าอีดอกมันเป็นคำอุทาน
อ๋อ อะไรเด็ดอะพี่
ยำอีดอกเด็ดยำแซลมอนจ้ะ
เหรอ
ยำหมูกรอบ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
เริ่มต้นแต่60ถึง300
เดี๋ยวให้พี่มาเดียวจัดเมนูให้เราดีกว่าเนาะระดับความเผ็ดมีอะไรบ้างจ๊ะระดับความเผ็ด
น้อยเผ็ดกลางเผ็ดปานกลางเผ็ดปางตาย
ปางตายเผ็ดปางตายเลยเหรอ
แซ่บสนั่น
เริ่มจากยำแซลมอนเท่าไหร่จ๊ะ
180ค่ะ
180 บาทนะครับยำแซลมอนเผ็ดระดับปานกลางนะครับเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่มาเดียว
เปิด 11 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ
ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวัน
ขายทุกวันนะจ๊ะป๊าด150 บาทนะเนี่ยอุ้ยจานใหญ่นะ ดูดิ อันนี้เผ็ดปานกลางนะเอามาอันนี้เผ็ดปางตายอันนี้คือยำอะไรจ๊ะ
ยำมีดอกค่ะ
ยำอีดอกเท่าไหร่ครับ
300ค่ะ
300มีอะไรมั่งในนี้
ปูหมึกกุ้งหอยแครงไข่แดงเค็ม
เดี๋ยวจะหมดกระปุกแล้วนะเนี่ยนี่จะเอาให้ตายเลยเหรอ
ใช่ถ้าไม่ตายไม่ใช่อีดอก
อันนี้ยังเผ็ดปางตายอยู่ยังไม่ด็อกเตอร์ใช่ปะพริกปั่นกันสดๆอย่างนี้เลยจานต่อจานเอา อันนี้ยำอีดอก300นะครับเผ็ดปางตายอันนี้ยำปลาหมึกเท่าไหร่นะพี่
ยำปลาหมึก150ส้มตำค่ะปูปลาร้า
ปูปลาร้า
แซ่บนัว
อันนี้เผ็ดอะไรจ๊ะ
ด็อกเตอร์แล้วค่ะ
ด็อกเตอร์เลยนะโอ้ยตายแล้วนี่คือระดับเผ็ดด็อกเตอร์แล้วนะครับโอ้โห
ค่ะ
ดูดิจะทนได้เปล่านี่มันไม่ใช่ตำมะละกอนะมันตำพริกแล้วนะพี่มาเดียวเนี่ย เดี๋ยวโอ้โห มีคนกินหมดไหมอย่างเงี้ย
หมดค่ะ
หมดเหรอ คนแถวนี้เขากินแบบนี้กันเลยเหรอผมว่าผมตายคาร้านแน่เลยเนี่ยดูดิโอ้ยปะเขายังไม่ได้เปิดให้นั่งทานในร้านนะครับนี่ผมขออนุญาตพี่มาเดี่ยวนั่งทานนะครับถ้าอยากทานสั่งกลับบ้านนะครับหรือว่าไลน์แมนอยุธยานะครับสั่งได้เลยนะครับเขาบอกว่าตัวนี้ขายดีสุดคือยำแซลมอนนะครับอันนี้เรามาชิมระดับพื้นฐานของเขาก่อนนะครับ จะเป็นรสชาติเปรี้ยวนำนะครับตามมาด้วยเค็มนิดๆแล้วก็ติดหวานหน่อยๆนะครับจะหอมมะนาวแล้วก็หอมพริกมากแล้วตัวปลาแซลมอนเนี่ยสดต้องเรียกว่ามันเข้มข้นน่ะเข้มข้นเลยดูดิตัวนี้ครับยำหมูยออันนี้ก็เป็นเผ็ดปานกลางอยู่นะฮะยังไม่ปางตายมาในชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ หมูยอรสชาติดีนะชิ้นใหญ่ด้วยนะครับน้ำยำก็คล้ายๆกันนะครับเปรี้ยวนำยำปลาหมึกครับนะฮะนี่มาชิ้นใหญ่ๆเลย150 บาทเท่านั้นนะครับ น้ำปลาร้าหอมกลิ่นไม่แรงนะครับคือน้ำยำพอซดได้เลยนะน้ำยำนัวมากเนี่ยซดได้เลยซดหน่อยซดหน่อย ชื่นใจ <laughs> กุ้งสดก็ใส่มะม่วงด้วยนะกุ้งชิ้นใหญ่นะครับ คือตัวกุ้งสดมากนะฮะแล้วผมชอบตรงมันมีมะม่วงอ่ะพอกินน้ำปลาร้ากับมะม่วงอ่ะมันเข้ากันดีมากเลยอ่ะ signature ของเขานะครับยำอีดอกนะครับแทบจะไม่เห็นกุ้งปูแล้วครับตอนนี้เห็นแต่พริกนะฮะเนี่ยมีหอยนางรมมีกุ้งนะครับมีปูม้านะครับมีปลาหมึกก็คือรวมทุกอย่างของร้านแล้วนะครับปางตายรอดไม่รอดไม่รู้จัดเลยแล้วกัน คือพริกเขาหอมนะกินแล้วมันจะค่อยๆเผ็ดอ่ะมันไม่ใช่แบบ คำเดียวแล้วเผ็ดเลยนะครับคือเผ็ดแต่ไม่ได้ฉุนพริกอ่ะปูสักชิ้นนะครับปูฮะ โอ้โห ไปแล้วนะ ต้องอุทานเลยอีดอกเผ็ดมาก <laughs> ตำปูปลาร้าแทบจะไม่เห็นมะละกอแล้วเห็นแต่พริกแล้วเนี่ยกลับราชบุรีไม่ไหวแล้วเนี่ย เผ็ดเรื่อยๆไม่ได้เผ็ดแบบรุนแรงนะครับแต่ก็แบบเอาเรื่องอ่ะพยายามเขี่ยพริกออกแต่เขี่ยไม่ได้เลยนะ เหงื่อข้างบนนี้ยังกับหัวใจเต้นอะตึบตึบตึบอะ <laughs> มาได้เลยนะครับอยุธยานะครับร้านยำอีดอกนะครับไม่ผิดหวังครับอร่อยครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องเอียงซ้าย Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ